แกะหรือแพะเนี่ยมีโอกาสไปกินพืชบางตัวที่เป็นพืชตระกูลถั่ว พืชที่มียางบางตัวที่มีพิษนะครับ หรือว่ากินแมลงเข้าไปเนี่ยมันมีโอกาสท้องอืด ถ้าเราจำแนกการท้องอืดเราจำแนกได้สองประเภทก็คือหนึ่งท้องอืดจากโภชนะที่กินเข้าไปแล้วมีไนโตรเจนมากๆหรือพืชมันมี ความอ่อนหรือมีพิษในตัวนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็คือ การที่สัตว์ไปโดนพิษ แล้วมีอาการข้างเคียงก็คือพอมันโดนพิษ พิษตัวนี้มันเข้าสู่กระแสเลือดมันก็ไปทำลายระบบต่างๆให้เสียความสมดุลเช่นไปทำลาย ตัวแบคทีเรียที่อยู่ในกระเพาะหมักเองนะครับในกระเพาะรูเมนกระเพาะผ้าขี้ริ้วที่เรารู้จักกันเนี่ย พอจุลินทรีย์ดีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์มันตายลงใช่ไหมครับจุลินทรีย์ที่ไม่ดีมันก็โตขึ้น พอโตขึ้นทำไมมันท้องอืดพอจุลินทรีย์ที่ไม่ดีมันโตขึ้นมันสร้างแก๊สใช่ไหมครับแก๊สพวกคาร์บอนไดออกไซด์หรือแก๊สพิษต่างๆขึ้นมา แล้วมันปล่อยตัวหนึ่งที่เป็นอันตรายคือตัวตัวไอ้ toxin ตัวสารพิษของมันเนี่ยมันจะทำให้จุลินทรีย์ดีเนี่ยตายหมดแล้วท้องมันอืด ซึ่งบางครั้งเราเข้าใจผิดว่าเอ้ย แพะแกะท้องอืดเพราะว่ามันกินอะไรมาท้องอืดบางครั้งไม่ใช่ต้องสังเกตให้ดีบางครั้งไปโดนพิษโดนแมลงต่อยโดนอ่ากินแมลงพิษมานะครับอันนี้ต้องแยก ถ้ากรณีที่กิน อาหารที่มีไนโตรเจนเยอะๆหรือมีคาร์โบไฮเดรตที่มันย่อยง่ายเยอะๆครับแล้วท้องอืดกรณีกรณีนี้เราแก้ด้วย การให้ เวชภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าเฮปาเจนเคยได้ยินไหมครับ เฮปาเจนตัวเนี้ยถ้าเราฉีดเข้าไปมันก็จะช่วย เขาเรียกอะไรกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยกระตุ้นการ movement การบีบตัวของกระเพาะต่างๆให้มันมีการเคลื่อนตัว แก๊สก็จะถูกขับออก นะครับมันก็จะทำให้หายเป็นปกติได้ แต่ถ้ากรณีที่ไปโดนแมลงพิษต่อยโดนแมลงพิษกัด หรือว่าไปกินอะไรที่มีพิษเข้ามาเนี่ย เราใช้เฮปาเจนไม่ได้เพราะว่าพิษส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นกรดใช่ไหมครับเป็นกรดเฮปาเจนเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้หลั่งน้ำย่อยหลั่งพวกกรดคือกรดจะทำงานดีขึ้นถ้าเราไปฉีดบางครั้งไปซ้ำเติม เพราะฉะนั้น เวลาไปโดนพิษเราก็จะใช้ยาอีกตัวหนึ่งที่เป็นยาแก้แพ้นะครับตัวที่ใช้แล้ว ตอบสนองดีที่สุดก็คืออะโทรปินซัลเฟตนะครับตัวเนี้ย จะช่วยให้สัตว์เนี่ย หายจากการแพ้ได้เร็วพอมันเริ่มไม่แพ้เราก็ค่อยให้ยา อ่าเฮปาเจนเพื่อให้มันท้องไม่อืดนะครับ แล้วพยายามจับมันตั้งนอนในแนวตั้ง นะครับก็เราจำแนกเป็นสองกรณีเวลาเจอสัตว์เจอแพะแกะเราท้องอืด อย่าไปคิดว่ามันไปกิน โภชนะประเภทถั่วมาเยอะแล้วท้องอืดต้อง ดูให้ออกว่ามันโดนตัวอะไรกัดหรือเปล่าวิธีง่ายๆคือถ้ามันโดนแมลงพิษหรือโดนอะไรมาเนี่ยมันจะมีอาการทางประสาทใช่ไหมครับจะมีอาการชักเกร็งให้เราเห็นบ้างแล้วก็อุณหภูมิใต้รักแร้ค่าน้าเนี่ยจะร้อน นะครับอันนี้คือโดนพิษมาแน่นอน ก็ให้ยาแก้แพ้ก็คือเฮปาเจน นะครับ โรคต่อมานะครับที่เราเจอแล้วก็มีผลต่อผลผลิตเราอย่างมากเลยก็คือปอดบวมหรือว่าปอดติดเชื้อเฉียบพลันใช่ไหมครับส่วนมากจะเจอในลูกสัตว์ลูกแพะลูกแกะ
มีมีใครจะเอากระดาษจดอะไรไหมครับ มีกระดาษไหมครับ หรือว่าใช้จำมา
ไม่เป็นไรเพราะนั้นสามารถโทรถามได้เดี๋ยวผมให้เบอร์ให้อะไรไว้ก็ติดต่อ
อ่าอ่าได้
พูดคุยกันได้ ก็ ไอ ปอดติดเชื้อเนี่ย ถ้าเราไม่สังเกตเนี่ย คือเราเขาเรียกว่าอะไรเอาไม่ทันใช่ไหมครับ
อืม
เราคิดว่าบางครั้งเราคิดว่ามันเป็นเฉียบพลันจริงๆแล้วมันไม่เฉียบพลันหรอกมัน มันเริ่มมีอาการมาตามลำดับแต่เราไม่ค่อยสังเกตเช่น ช่วง เย็นช่วงเย็นหมายความว่าสักประมาณห้าหกโมงเย็นเนี่ยอุณหภูมิมันจะเปลี่ยน จากร้อนเป็นเย็นใช่ไหมครับ ช่วงเนี้ยปอดหรือว่าตุ่มที่เกิดขึ้นมันจะเริ่มทำงานก็คือทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วสัตว์จะเริ่มไอ ถ้าเรายืนสังเกตช่วงเย็นเราจะรู้ว่าเอ้ยประมาณทุ่มหรือว่าหกโมงเย็น มีอาการไอลูกสัตว์มีเริ่มมีอาการไอนี่คืออาการที่บ่งบอกว่ามีโอกาส เป็นโรคปอดติดเชื้อนะครับ เพราะนั้นถ้าเราสังเกตพฤติกรรมสัตว์ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันจะสามารถให้เราควบคุมโรคหรือการระบาดการป่วยเนี่ยอยู่ นะครับ แล้วทีนี้ แล้วมันเป็นโคม่าแล้วมันจะทำยังไงเพราะว่าส่วนมากเวลาเราเจอลูกแกะหรือว่าพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเป็นปอดติดเชื้อหรือว่าน้ำท่วมปอดเนี่ย เวลาเป็น มากๆแล้วเนี่ยน้ำมันจะออกจมูกนะครับไหลออกจมูกตกปากนี่นี่คืออาการโคม่าละโคม่าหมายความว่า ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบก็คือเป็นตายเท่ากันใช่ไหมครับ วิธีการทำยังไงนะครับ น้ำท่วมปอดแน่นอนว่าระบบทางเดินหายใจถูกทำลายเกือบหมดแล้วล่ะหายใจเริ่มไม่ค่อยได้นะครับ ก็วิธีการก็คือเราให้ยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดนะครับ ถ้าตับและไต ยังรองรับได้หมายความว่าอะไรทำไมไปเกี่ยวกับตับกับไตนะครับ ตอนที่ติดเชื้อเนี่ยตับไตก็ยังทำงานในด้านการกำจัดเชื้อโรคอยู่มันก็ทำงานหนักพอสมควรอยู่แล้วแหละพอมันเจอพวก ท็อกซินที่เกิดจากสารพิษจากแบคทีเรียอะไรพวกนี้ที่มันทำให้เกิดโรค เราก็ให้ ยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดเป็นวิธีที่ไวที่สุดนะครับเป็นวิธีที่ไวที่สุดที่จะให้ยาเนี่ยเข้าไปจัดการกับเชื้อโรคได้ไวที่สุดแต่ต้องยอมรับว่าการให้ยาทางหลอดเลือดเนี่ยมีโอกาสที่สัตว์ จะตายเฉียบพลันได้เช่นกันเพราะว่ามันอยู่ในสภาวะที่มันป่วยเต็มที่แล้วใช่ไหมครับ ตัวที่เราให้ทั้งหลอดเลือดที่ได้ได้พ่นมากที่สุดนะครับที่ผมเจอมาก็คือ ตัวไตพิมพ์นะครับไตเมโทพิมเนี่ย นะครับจากเดิมสมมุติว่าจากเดิมผมก็จำฉลากได้ไม่แน่นอนว่ายี่สิบห้า หนึ่งซีซีเนี่ยต่อยี่สิบห้ากิโลหรือเปล่าแต่เวลาเราให้ทั้งหลอดเลือดเราลดปริมาณครึ่งหนึ่ง นะครับ ลดปริมาณครึ่งหนึ่ง เพราะมันจะ ไวไปสู่อวัยวะเป้าหมายได้ไวกว่านะครับ แล้วก็ สมมุติว่าวันนี้เราให้ไปนะครับแล้ววันถัดไปมันยังไม่ตายแสดงว่า มันน่าจะตอบสนองกับยานะครับวันต่อไปไม่ต้องให้ทางหลอดเลือดแหละก็ให้ทางกล้ามเนื้อ แล้วก็ตามยาให้ครบห้าวันนะครับ เวลาเรากลับมาให้ทางกล้ามเนื้อก็ ให้ยาให้ครบโดสก็คือ เมื่อกี้เราให้ทางหลอดเลือดเราให้ครึ่งครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับพอมาให้ทางกล้ามเนื้อก็ ก็อีกเท่าหนึ่ง นะครับก็ตามยาให้ครบบางครั้ง เรา มองว่าสัตว์เราป่วยซ้ำๆเป็นแล้วเป็นอีก เกิดจากเราตามยาไม่ครบไม่ครบโดสนะครับเชื้อโรคเนี่ยเวลามันโดนยาปฏิชีวนะหรือโดนพวกเคมีเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีบางส่วนที่ตายไปนะครับ ส่วนที่ตายไปเป็นส่วนใหญ่ที่ก่อให้เกิดโรค สัตว์ก็จะอาการทุเลาลงหรือดีขึ้นนะครับ เราก็ไปเข้าใจว่ามันดีขึ้นมันให้แล้วเราก็หยุดให้ยาแต่จริงไม่ใช่เป็นวิธีที่ผิด นะครับการให้ยาต้องให้ครบโดสเพื่อให้เชื้อมันเนี่ยหมดไปนะครับ อย่าไปคิดว่าเราให้เยอะแล้วเคมีหรือว่าปฏิชีวนะจะไปสะสมในตัวสัตว์ แต่การที่เราให้ไม่ครบโดสเนี่ย จะเป็นการกระตุ้นให้เชื้อโรคมันดื้อยา การดื้อยาไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวสัตว์อย่างเดียวนะครับ
มันมีช่องเพลง
ประเด็นที่หนึ่งคือมันส่งผลต่อตัวสัตว์ก็คือสัตว์เนี่ย
แต่มันมีช่อง
มีเชื้อโรคที่ดื้อยาอยู่ในตัวสัตว์อาจจะมีภูมิคุ้มกัน
เออเขา เข้าอันนี้เข้ากล้าม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่ใช่ภูมิคุ้มกันหรอกแต่เป็นลักษณะสัตว์ที่เป็นพาหะ
เออเขา
ก็คือเชื้อโรคอยู่ในตัวแต่ตัวเองไม่แสดงลักษณะหรือแสดงอาการป่วย นะครับแต่เชื้อโรคที่อยู่ในตัวเป็นเชื้อโรคที่ถูกพัฒนา ที่ต้านปฏิชีวนะที่เราเคยให้ไปนะครับตัวเนี้ย จะไปแพร่กระจายให้สัตว์ตัวอื่นที่ไม่มีภูมิคุ้มกันหรือว่าที่ไม่เป็นสัตว์พาหะป่วยแล้วก็ตายนะครับ แล้วมันส่งผลกระทบร้ายแรงก็คือ มันดื้อยาแล้ว มันดื้อยาปฏิชีวนะที่เราเคยให้อาจจะใช้ไม่ได้หรือปริมาณที่เราเคยให้อาจจะใช้ไม่ได้ ต้องใช้ยามากขึ้นหรือว่าต้องใช้ปฏิชีวนะตัวอื่น แล้วที่ร้ายแรงก็คือ ส่งผลมาที่คนทีนี้ เวลาเรากิน เนื้อสัตว์เข้าไปนะครับเนื้อสัตว์ที่มีปฏิชีวนะที่เราฉีดอะไรล่ะโอเวอร์โดสบ้างฉีดครบบ้างไม่ครบบ้างตกค้างอยู่ในตัวสัตว์เนี่ย ปฏิชีวนะเคมีพวกนั้นจะไปอยู่ในร่างกายเรา ถ้ามีเชื้อโรคอยู่ในร่างกายเราบางส่วนเนี่ย มันจะเริ่มพัฒนาก็คือมันจะได้รับปฏิชีวนะที่เราได้รับไปอย่างอ่อนๆใช่ไหมครับ แล้วเกิดการดื้อยา ดื้อยาปฏิชีวนะชนิดนั้น เช่น ถ้าเราใช้เพนิซิลลินก็คือเพนไดสเตปเข้าไปในสัตว์เยอะๆ แล้วมันตกค้างใช่ไหมครับ มันก็ร่างกายเรากินแพะเนื้อแพะเข้าไปก็ไปตกค้าง เชื้อโรคก็จะเริ่มพัฒนาตัวดื้อยา ทีนี้พอเราป่วย เช่นเราเจ็บคอหรือปอดอักเสบ เชื้อโรคที่เดิมเนี่ยใช้เพนิซิลลินก็เอาอยู่ ก็จะเอาไม่อยู่ต้องเปลี่ยนยา หรือว่าใช้เพนิซิลลินที่มากกว่าเดิม overdose กว่าเดิม ก็ส่งผลกระทบต่อคนต่อการบริโภคด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องการใช้ยานะครับเวชภัณฑ์นะครับเราสามารถโทรถามเพื่อนได้ว่าใช้ยาอะไร แต่โดสยาหรือปริมาณยา เราต้องอ่านจากฉลากเท่านั้นนะครับ พอยาบางยี่ห้อให้ความเข้มข้นยามาไม่เท่ากันนะครับ บางยี่ห้อในอัตราส่วนหนึ่งต่อสิบกิโลกรัม บางยี่ห้อมันหนึ่งต่อยี่สิบด้วยซ้ำอะไรเงี้ย มันให้ความเข้มข้นยามาไม่เท่ากันนะครับ มันจะมีฉลากมีคู่มือการใช้ เพราะฉะนั้น รับคำแนะนำการใช้ยาได้ แต่ปริมาณการใช้ต้องดูฉลาก แล้วก็ตามยาให้ครบโดสนะครับทำให้ผลผลิตเราน้อยนะครับ หรือว่าทำให้ลูกสัตว์ตายก่อนที่จะพากนมเนี่ย ก่อนที่จะหย่านมเนี่ย ก็คือโรคพยาธิ อันดับแรกโรคพยาธินะ พยาธิมันมาได้ยังไง พยาธิมาจากเราให้สัตว์กินอาหารสดใช่ไหมครับ หญ้าสด พืชอาหารสด ต่อให้เราตัดในแปลงแล้วก็มาชอบให้กินในคอกก็ตามนะครับ ถ้าเป็นพืชอาหารสดมันมีไข่พยาธิหรือมีพยาธิตกค้างอยู่แน่นอน เพราะฉะนั้นวิธีการจัดการคือเราต้องถ่ายพยาธินะครับ ตามวงรอบ ตามวงรอบหมายความว่าไง ถ้าแบบฉีดเนี่ยอาจจะหกเดือนได้นะครับ แต่ถ้าแบบกรอกอาจจะต้องถี่นิดนึง อาจจะช่วงสามเดือนครั้งนะครับ อะไรเงี้ย เพราะว่าพยาธิที่ทำให้ผลผลิตเราเสียหายมากที่สุดคือพยาธิในระบบลำไส้ระบบทางเดินอาหารโดยเฉพาะพยาธิตัวตืดเนี่ยถ้ามันมีปริมาณมากๆเนี่ย มันทำสามารถทำให้ลำไส้อุดตันได้เลยทีเดียวในลูกในลูกสัตว์ ถ้าเราสังเกตเราอาจจะพบบางทีอาจจะเจอลูกแกะหรือลูกแพะเล็กๆเนี่ย มันถ่ายไม่ออกมันร้อง มันร้องมันถ่ายไม่ออก บางครั้งเราก็สันนิษฐานไปว่ามันเป็นโรคบิด โรคบิดเนี่ยจะเกิดได้ก็คือถ่ายมานะถ่ายมาช่วงระยะหนึ่งแล้ว เรารักษาให้ไม่ขาดแล้วก็มาเป็นพัฒนามาเป็นโรคบิด แต่ถ้าพยาธิเนี่ยอยู่ๆลูกแพะแข็งแรงดีแล้วก็มันถ่ายไม่ออก ให้เราสันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะเป็นโรคพยาธินะครับ มันทำให้เกิดการอุดตันในทางเดินอาหารของสัตว์เล็ก เพราะว่าท่อทางเดินอาหารสัตว์เล็กเนี่ยมันมีขนาดเล็กนะพยาธิเนี่ยตัวมันถ้าเราผ่ามาดูเจอในบางตัวเนี่ยมันยาวได้แบบเป็นแบบเป็นฟุตอะยาวได้เยอะนะครับ ถ้ามันมีอายุมากๆ เพราะฉะนั้นพยาธิต้อง ทำตามวงรอบนะครับเมื่อกี้แนะนำไปก็คือ แบบฉีดอาจจะหกเดือนครั้งนะครับแบบกรอกก็สามเดือนครั้งอะไรเงี้ยครับก็จะช่วยได้เยอะนะครับในเรื่องพยาธิ แล้วอีกโรคหนึ่งโรคนี้ที่เราจะเจาะเลือดกันวันนี้โรคนี้มันติดมันติดถึงคนนะครับก็คือโรคแท้งติดต่อ หรือว่าเขาในพรบโรคระบาดสัตว์เขาเรียกว่าโรคบรูเซลโลซิสนะครับหรือเกิดในคนเราเรียกบรูเซลล่า โรคนี้มันมันผ่านนะครับ มันผ่านติดถึงคน เพราะฉะนั้นเวลาเรา เอาแพะแกะเข้ามาเลี้ยงเนี่ย เรามีความจำเป็นจะต้องตรวจโรคก่อนเจาะเลือดเพื่อตรวจโรคนี้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย ไม่ใช่ปลอดภัยเฉพาะสัตว์ คนเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่าเวลาเราได้รับ เชื้อโรคเนี้ยเข้ามาเนี่ยมันไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันนะครับ มันทำลายระบบภูมิภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเนี่ยให้ต่ำลงเรื่อยๆแล้วเกิดภาวะโรคแทรกซ้อนได้โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยอันตรายมากโรคนี้ มีโอกาสถึงชีวิตได้นะครับต้องระวังเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือเจาะเลือดตรวจโรคก่อน ในปัจจุบันไม่ไม่นิยมทำแล้ววัคซีน น่าจะไม่ผลิตแล้วด้วยซ้ำวัคซีนโรคไอ้แท้งติดต่อไอ้บูเซลบูเซโลซิสเนี่ย นะครับก็เราวิธีการคือกรองก่อนที่จะเอามาเลี้ยง หรือว่าตรวจเป็นประจำทุกๆปีนะครับทุกๆปี ทุกๆจริงๆแล้วทุกๆหกเดือนอะเราเจาะไปตรวจ แต่มันจะสิ้นเปลืองก็ปีละครั้งอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้นำสัตว์เข้าก็ปีละครั้งนะครับถ้านำสัตว์เข้าใหม่เจาะสัตว์เข้าใหม่ไปตรวจแล้วก็เจาะอีกครึ่งเดือนก็เจาะเอ้ยอีกครึ่งปีก็เจาะอะไรเงี้ยครับ ก็ เพื่อความ อะไรอะป้องกันตัวเราด้วยแล้วก็สัตว์ด้วยนะครับ ส่วนอีกโรคก็คือโรคปากและเท้าเปื่อยเราก็ทำวัคซีนตามรอบที่ปศุสัตว์แจ้งให้ไปรับวัคซีนก็คือหกเดือนครั้งนะครับอันนี้ต้องทำเพราะว่าเวลาเกิดระบาดแล้วเนี่ย มันทำให้ผลผลิตมัน drop ลงมันอาจจะไม่ตายหรอกแต่มัน drop เช่นลูกสัตว์ที่เกิดในช่วงนั้นมันก็แคระแกนไม่โตอะไรเงี้ยเนื่องจากครับ
เอ่อรบกวนถามนี่ว่าอย่างโรคแท้งติดต่อนะครับสมมติว่าเราซื้อซื้อเข้ามาเลี้ยงเพื่อเพื่อทำพันธุ์ไม่ว่าพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์โดยการซื้อขายจริงๆแล้วเนี่ยผู้ขายเขายอมให้เราตรวจก่อนไหม
อันนี้อยู่ที่เราตกลง
หรือว่าขึ้นอยู่ที่คุยกัน
ครับ
กันครับต้องต้อง
ขึ้นอยู่ที่คุยกัน
ต้องต้องตกลงใช่ครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่พ่อค้าเริ่มจะเขาเรียกอะไรส่วนมากจะเข้าใจเรื่องนี้แล้วนะเพราะว่า
ตกลงกัน อยู่ที่ตกลง
เขาก็ผ่านการอบรมพอสมควรเหมือนกันผ่านการอบรมผ่านการย้ายสัตว์เขาเริ่มเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วว่าสัตว์ถ้าจะไปทำพันธุ์ต้องตรวจโรคแท้งติดต่อเป็นอันดับแรกครับ ก็คุยตกลงก่อนว่า ถ้าเขายังไม่ตรวจหรือเขาตรวจเราก็อาจจะ เขาเรียกอะไรห้าสิบห้าสิบเราจะเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะว่า ต้องเข้าใจส่วนหนึ่งเขาทำการค้าเขาต้องการขายออกอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็บอกว่าเราขอตรวจ ถ้าเจอก็คือต้องกำหนดกันว่าภายในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราจะเจาะเลือดเพื่อตรวจ ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเจอข้อคืนหรือข้อเปลี่ยนอะไรเงี้ยเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยก็ต้องตกลงกันก่อน ครับ ทีนี้ถ้าเรา บางคนอาจจะไปเปิดคลิปใน YouTube ดูหรือว่าไปอ่านใน บล็อกต่างๆนะครับ ซึ่ง การเจาะเลือดตรวจโรคเนี่ยถ้าเราไปดูเครื่องมือหรืออุปกรณ์ตามในนั้นอ่ะมันน่าจะสิ้นเปลืองครับดูแล้วมันสิ้นเปลืองมันต้องใช้ Monovette มันต้องใช้ เบอร์มันต้องใช้อะไร เยอะพอสมควรต้องใช้หลอดต้องใช้แลกเก็ตอะไรเงี้ยมันก็พอสมควรแต่นี้เวลาเรา จำเป็นจริงๆภาคสนามจริงๆเวลาเราตรวจเนี่ย มันไม่จำเป็นแต่เราต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรอะต้องใช้ความชำนาญนิดนึงความชำนาญในที่นี้ก็คือความปราณีตในการทำนะครับไม่ใช่ว่าทำเก่งนะคือปราณีตเวลาทำเช่น เจาะ เวลาดึงเลือด เข้า syringe ก็ต้องค่อยๆเราสามารถใช้ syringe ธรรมดาได้แต่ต้องค่อยๆดึงเลือดเข้ามาการดึงแรงๆจะเกิดการแตกของเซลล์เม็ดเลือดใช่ไหมครับมันก็จะปนกันระหว่างเกล็ดเลือดกับ เซรั่มมันจะไปปนกัน จนเวลามันตกมาแล้วมันก็ออกแดงอยู่ดีตกคือแยกกันแล้วมันก็ยังแดงอยู่ดีเพราะฉะนั้นค่อยๆ ดึงออกมานะครับแล้วก็ ปล่อยช่องว่างไว้ประมาณสัก ซีซีหรือ ซีซีครึ่งเพื่อให้อากาศเนี่ย เข้าไปออกซิไดซ์ให้มันเกิดการแยกตัวหรือว่าลิ่มเลือดมันแข็งตัวนะครับ ก็ใช้ได้เช่นกันอาจจะใช้เวลามากกว่า Monovette นิดหนึ่ง ไอตัว Monovette เนี่ยมัน จริงๆแล้วมันก็ ถ้าทางหน่วยงานบริษัทสามารถสนับสนุนเราได้เราก็ไปขอได้ถ้าเขามีแต่ถ้าไม่มีนะครับเราใช้ syringe ธรรมดาได้แต่ต้องใช้ความปราณีตนิดนึงนะครับ ก็คือ ปราณีตในการทำนิดนึงมันก็ได้ผลลัพธ์ไม่ต่างกันนะ ทางตอนล่างที่เราเรียกกันเนี่ยที่มีอะไรอะสุพรรณ ราชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมเพชรบุรีประจวบเนี่ย แล้วก็เอ่อกลุ่มจังหวัดพวกนี้เรามีศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์อยู่ซึ่งศูนย์วิจัยเนี้ยมีหน้าที่นะครับมีหน้าที่ ตรวจและวินิจฉัยโรคต่างๆที่คาดว่านะครับที่คาดว่าหรือว่าที่ต้องการใช้ ผลชันสูตรหรือผลตรวจนั้น นะครับที่คาดว่ามันเป็นโรคระบาดหรือว่าใช้ผลตรวจนั้น เพื่อส่งเสริมเกษตรกรเพราะหน่วยเนี้ยตั้งมาเพื่อวิจัยและพัฒนานะครับ เพราะนั้นเกษตรกรเนี่ยสามารถเก็บตัวอย่างแล้วก็เอาไปส่งได้เลย ไปส่งที่นั่นได้เลยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไอ้เจ้าศูนย์เนี้ยนะครับไอ้ศูนย์วิจัยการสัตวแพทย์ภาคตะวันออกเอ้ภาคตะวันตก ตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอโพธาราม ไม่ว่าแพะแกะเราตายเราข้องใจว่ามันเป็นโรคปอดบวมจริงหรือเปล่าเราก็ตัดชิ้นส่วนข้างในเลย
อือฮึ ฝนตก
ปอดตับอะไรทุกอย่าง
ไม่ตก ฝนไม่ตก
ที่อยู่ระบบภายในเนี่ย
ไม่ตก
แยกเป็นชิ้นส่วนแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกให้ดีมัดปากให้ดีแล้วก็จดไว้ว่าเป็นชิ้นส่วนใดนะครับ
ไม่ ไม่
แล้วก็แช่น้ำแข็งไปแล้วก็เอาไปส่งได้เช่นกันเพื่อตรวจวินิจฉัยโรค
ไม่ไม่ อืม
เช่นถ้าเรา เราข้องใจว่ามันเป็นโรคอะไรเราก็ระบุไปว่าเราสงสัยว่ามันเป็นโรคอะไรเขาก็จะไป
อืม
เช็คโรคนั้นเป็นพิเศษให้เรานะครับก็จะรู้ว่ามันเป็นอะไรตายแน่มันโดนพิษหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นปอดบวมตายอะไรเงี้ย อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือมัน มันตรวจฟรีนะครับ แต่เราต้องมีค่าเดินทางไปไปตรวจไปส่งตัวอย่างอะไรเงี้ย
เอากินยาหรือเปล่า แต่คือข้างๆอ่ะมันก็มีดงมะขามเทศนั่นแหละเป็นผมก็ปลูกแปลงหญ้าแล้วก็มีดงมะขามเทศอยู่ข้างๆทีนี้ ก็เลยสงสัยว่าแต่ทีเนี้ยจากที่ถามแต่ละคนเขาก็บอกว่าอาการเหมือนมันใช้ยาเพราะมันปุบปับจะถามทีแรกผมสงสัยเรื่องปอดบวมเรื่องอะไร
อืม
มันไม่มีอาการตรงนั้นเลย ที่เขาบอกมาคือ เหมือนมันเป็นปุบปับอะอย่างพ่อพันธุ์เลยอะพ่อพันธุ์ตัวแรกเลยที่เป็น นั่นแหละล้มติดติดกันพอล้มก็คือ พอพอเป็นแล้วมันจะล้มล้มไปไม่ใช่ตายเลยนะมันก็ลุกไม่ได้ขาจะยึด ขาจะยึดอย่างเงี้ย นั่นแหละ
อืม
เก่ง
เองเองเอง
อันเนี้ยก็กินอะไรไม่ได้มันก็จะอยู่นอนอยู่ประมาณสองวัน ถึงจะตายสองสามวันนะ
แล้วการมันจะเป็นอะไรเพราะ
แต่คือมันจะ
ช่วงช่วงฝนตก
เริ่ม เอียงคอเลยเอียงก้อน
ช่วงฝนตกใช่ไหมครับ
มันเป็นช่วงฝนตกใช่ป่ะ
ใช่ช่วงนั้นก็ฝนตกเยอะด้วย
มีโอกาสเป็นไข้นี่ครับไข้สามวันอ่ะไอ้ไข้ข้ออะครับ
อืม
ต้องต้องดูให้ออกไข้ข้อมันติดกันได้แล้วนะช่วงฝนอย่างเงี้ย
ใครค่าแข้งอ่ะใช่ไหม
ฝนชื้น ใช่ครับไข้ข้าแข้ง
มันมันอาการเป็นไงบ้างอะ
ก็เกร็งปกติอ่ะ
จริงขอแข้งเงี้ย
เราสังเกตว่าถ้าสัตว์เจ็บขามันจะ มันจะให้ตัวได้กล้ามเนื้อมันจะไม่เกร็งแต่ถ้ามันเป็นไข้ขาแข้งอ่ะมันจะเกร็ง
อ่าครับ
แล้วมันจะยึดแข้งเลยมันจะไม่อยากหดตัวเพราะมันปวดใช่ไหม ครับ